ภาพน้องเต่าหาดูยากในความมืด ไม่กล้าเปิดแฟลช ใช้เพียงแสงไฟจากห้องข้างๆส่องมาเพียงเล็กน้อย
สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวเนาะซัมโปมิจิ Channel ですเดินเล่นไปกับยูพะมิวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยูพะมิวพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ท่านผู้ชมทุกท่าน มารับชมความเปลี่ยนแปลงพัฒนาการของเจ้าเต่าน้อยยูยูและเจ้าเต่าน้อยโยโย่กันนะคะ เป็นภาพที่หาดูยาก แล้วก็เป็นภาพแห่งความประทับใจของยูพะมิวมากๆเลยนะคะ ที่ได้เห็นภาพนี้ตื้นตันใจมากๆเลยค่ะ รู้สึกดีใจมากๆ ตอนแรกยูพะมิวก็ เอ่อ คิดว่าเป็นเสียงน้องแมวร้อง ก็เลยวิ่งมาดูนะคะ เสียงก็คล้ายๆเสียงแมวค่ะ แต่ว่าไม่ได้ดังเหมือนแมวนะคะ ไม่ได้ร้องแบบ เอ่อ โหยหวนเหมือนแมวนะคะ เอ่อ ร้องนิดหน่อยค่ะ เสียงน้อยๆ เราก็แปลกใจ เอ๊ะ เงี้ยว เสียงเงี้ยวเงี้ยวที่ไหน เราก็เลยวิ่งมาดู ปรากฏ เอ๊ะ ตรงระเบียงก็ไม่มีนะคะ ก็เลยหันหลังกลับมามองในครัว แล้วก็มองมาที่ตู้น้อง ก็เจอน้องในสภาพนี้นะคะ เห็นน้องในแบบภาพแบบนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกแบบ อุ๊ย ตื้นตันใจอะค่ะ แล้วน้องเขาก็ไม่ได้วิ่งหลบไปไหนนะคะ ยูพะมิวเดินผ่านเขาไปซะด้วยซ้ำนะคะ เขาก็ยังคงอยู่แบบนี้ เลยทำให้พะมิวอะ เอ่อย่องย่องเดินไปหยิบโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ เอ่อ มาย่องย่องกลับมานั่งที่ครัวนะคะ แล้วก็ไม่เปิดไฟนะคะ ใช้แสงไฟจากห้องข้างๆส่องมานะคะ แล้วก็ไฟจากถนนนะคะส่องมา แล้วก็นั่งอยู่ในระยะห่างประมาณ สอง เมตรได้มั้งคะ สองสาม เมตรประมาณนั้น แล้วก็ใช้ซูมเอาค่ะ ภาพก็เลยอาจจะมัวๆไปบ้าง ต้องขออภัยด้วยนะคะ เอ่อ มันเป็นตอนกลางคืนนะคะ เป็นภาพที่แบบพะมิวดีใจมากๆเลยอ่ะ เลี้ยงน้องมาเกือบสองปีแล้ว แล้วตอนซื้อน้องมานะคะ น้องอ่ะยังตัวเล็ก เล็กมากเลยค่ะ ตัว ตัวเล็กเท่าช้อนนะคะ มันเหมือนช้อนชาค่ะ ตัวเล็กเหมือนช้อนชา น่าจะประมาณสองเซนกว่าๆเองนะคะ ไม่ถึงสามเซนนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่ะ ช้อนที่เห็นอยู่ด้านหน้าตู้เนี่ยค่ะ ตอนนั้นน่ะตักน้องขึ้นมาน้องยังอยู่ในครึ่งช้อนอยู่เลยนะคะ ตัวน้องเท่าครึ่งช้อนเนี่ยค่ะ แล้วนี่เขาก็โตเต็มที่แล้วก็โตได้ประมาณนี้นะคะ เอ่อ เต่าของยูพะมิวนะคะ คือมินิมิซิลชิปปี้นะคะ สายพันธุ์ของเขานะคะ ก็แพงอยู่นะ ตัวละหมื่นสองเยนนะ <laughs> ก็สองตัวก็แพงอยู่นะคะ รวมตู้รวมอะไรด้วยก็หมดไปเยอะเลยค่ะ ตอนที่ซื้อมานะคะ ก็หมดไปสามหมื่นกว่าเยนเนาะ รวมนู่นรวมนี่แล้ว สามหมื่นกว่า แต่ว่าด้วยความรักอะค่ะ เรารักเนาะ เรารักน้องเต่า ไม่รู้ทำไมรักน้องเต่า มีความรู้สึกว่าเรารักเต่านะ เราผูกพันนะ เราอยากได้เขามา เอ่อ เลี้ยงดูนะคะ แทนน้องหมาที่เสียไปนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ให้เลี้ยงน้องหมานะคะ ก็เลยต้องเลี้ยง เอ่อ น้องเต่าหรือว่าน้องปลาแทนนะคะ ยูพะมิวก็ตื้นตันใจมากๆ ก็แอบนั่งดูน้องด้วยความเป็นห่วง แล้วก็ตื้นตันใจ น้องใช้เวลาชั่วโมงกว่าถึงจะยอมแยกออกจากกันนะคะ พะมิวก็นั่งเงียบๆอยู่ในครัวนะคะ ไม่กล้าส่งเสียง แล้วก็ไม่กล้าเปิดแฟลชด้วยนะคะ ก็ขยับไปไหนไม่ได้กลัวน้องตกใจนะคะ ไม่อยากรบกวนเขานะคะ ตอนนี้พะมิวก็ลุ้นๆว่า เอ๊ะ แม่มิวจะได้อุ้มหลานไหมนะ น้องยูยูอยู่ข้างล่างนะคะ ส่วนเจ้าโยโย่อยู่ด้านบนนะคะ ก็เลยทำให้รู้ว่าเจ้าโยโย่นะคะ เจ้าต่อน้อยโยโย่คือเพศผู้นั่นเองนะคะ ตอนแรกก็ยังงงๆสับสนอยู่ว่า เอ๊ะ ตกลงเขาเป็นเพศเดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่รู้ว่า เออ เราซื้อเข้ามากันคนละ คนละจุดเนาะ คนละที่เนาะ แล้วเราก็ไม่รู้อะค่ะว่าเขาเอาเพศอะไรมาให้เราอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนเล็กๆยังดูไม่ออก ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。